สวัสดีทุกคนรายงานสดจากเฉิงตู ตอนนี้เรากำลังหาจักรยานไปเรียน นี่นะทุกคน ก็คือถ้าเราจะปั่นจักรยานเราก็ต้องสแกนตรงนี้ก่อน อันนี้เราใช้สีฟ้าเพราะว่ามันจะเชื่อมกับ Alipay เราสมัครเป็นรายเดือนเดือนละประมาณ 70 บาท ก็คือขี่ได้ทั้งเดือนเลย วันนี้อากาศดีมากประมาณ 14-15 องศาไหนตอนนี้เราปั่นมาถึงสะพานแล้วเห็นไหมตรงนี้เหมือนเขาจะทำใหม่ พอมาถึงตรงนี้มันก็จะมีเลนจักรยานให้ปั่นแต่ว่ามันก็จะมีรถมอไซค์วิ่งเส้นนี้เหมือนกันเห็นไหมข้างบนเลยเป็นปกติของที่นี่มากที่จะแบบว่าขี่จักรยานหรือว่าปั่นจักรยานหรือว่าขี่มอไซค์บนทางเท้านะใช่นี่ไงตรงนี้จะเป็นสวนสวยมากอีกนิดเดียวก็จะถึงมอแล้วนี่ตอนนี้เรามาถึงหน้ามอแล้วอันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในยังไม่ถึงตึกเรียนเรานี่จะเป็นห้องสมุดโคตรใหญ่นี่อันนี้เป็นตึกเรียนของเราทางด้านหลัง
วันนี้ชุดเยอะกว่าเมื่อวาน
นี่ชุดเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำที่ดูดีที่สุดในตึกนี้ที่ดีที่สุดอยู่ที่ดีที่สุดในจีนอยู่ที่ชั้น7อันนี้คือดีที่สุดนะเดี๋ยวรอดูนะนี่นี่จะเป็นห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิง อันนี้อยู่บนชั้น 7 นะ นี่อันนี้ชั้น 7 มันจะมีแค่ 3 ห้องน้อยสุด สุ่มแล้วกัน ไม่มีอะไร นี่ก็คือห้องน้ำที่ดีที่สุด มีห้องเดียวบนตึกนี้แล้วก็เป็น อย่างที่เห็นก็คือเป็นห้องน้ำคนพิการ แต่ว่า มัน เป็นอย่างนี้ ก็คือเด็กที่แบบเป็นเด็กต่างชาติที่ไม่ชินกับการใช้ชักโครกแบบนั่งยองก็คือจะมารวมอยู่ที่ห้องนี้ห้องเดียว ซึ่งมันสะอาดนะ เพราะว่ามันมีแบบพลาสติก รองตรงนี้ด้วย แล้วก็ถ้าเราอยากเปลี่ยนพลาสติกเราก็มากดตรงนี้ ก็มีทิชชู่ ตอนนี้เราถึงห้องแล้วนะทุกคน เขากำลัง present อยู่ เราก็จะเป็นคิวต่อไป เย้
Participating countries, contributing to the achievement of the SD.
เลิกแล้ว เย้ กลับบ้านกันดีกว่า อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็น เวลา 5 โมง ตรงนั้นจะเป็น เหมือนกับสนาม บอลหรือเปล่า แล้วก็มีลู่วิ่งด้วย เราต้องเรียกรถกลับบ้าน เพราะว่าจักรยานหมด แล้วก็ขี้เกียจเดิน ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านแล้ว แล้วเราก็กำลังจะลงไปรับพัสดุ เพราะว่าพัสดุที่นี่เราต้องมารับเอง ส่วนมากนะ ถ้าไม่ใช่ชิ้นใหญ่ และดูทาง ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องแล้ว เย้ แต่วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีวันที่ 2 เรากำลังจะไปเรียนด้วยจักรยานเหมือนเดิม ตอนนี้เราถึงหอแล้ว แวะมาล้างมือก่อน
The UK is advancing AI and big data capabilities
หมุนอยู่นั่นแหละ หมุนทำไมนักหนา
urban development, driving the economic
อันนี้เขากำลัง present กันอยู่ เอ ตอนนี้เลิก เอ้ย พักเที่ยงแล้ว เรากำลังไปหาอะไรกินที่อีกประตูหนึ่ง แดดออกนิดหน่อย อันนี้เป็นในโรงอาหาร ของคนจีน แต่ว่าเราไม่กินหรอกนะ เราจะไปกินข้างนอก <laughs> ตรงนี้จะเป็นเนิน ที่คนจีนชอบมานอนตากแดดกัน ใช่ เราก็นอน แล้วหมาก็เยี่ยวอยู่ข้างๆเราจะบอกว่าแคมปัสนี้คือแบบเป็นศูนย์รวมของทุกอย่างก็คือมีทั้งบ้านคน โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนประถมก็คือ อยู่ในนี้หมดเลย ก็เลยในมอก็เลยมีแต่แบบ คนแก่ เลี้ยงหลานกัน วันนี้วันอาทิตย์ ก็เลยออกมาเยอะหน่อย มา
มาจากไทยเลยนะ
นี่อันนี้เป็นข้าวผัด
มากินอ่ะเราเห็นว่าเยอะมาก
อะไรสักอย่าง เอ๊ะตอนนี้เรากำลังเดินกลับไป ไม่ เราจะไปมี่เชแล้วเราได้สตรอเบอรี่มา อันนี้ 15 หยวน ประมาณ 70 บาท อันนี้ก็ เป็นดงจักรยาน อันนั้นเป็นประตูมอของเรา ประตูใต้ อันนี้ร้านขนม ที่อร่อยมากๆทางนั้นก็มีของกินเยอะเลย นี่เรามามี่เช เนี่ยเราแอบวาร์ปมาซื้อขนมร้านนี้ถูกมาก นี่เรากลับมาห้องแล้วเราจะมารีวิวขนมอันนี้ อันนี้เท่าไหร่วะ 5 บาทเราก็ซื้อ
จิ้มเลย
นี่คือชีส หอมนะ มาดูก่อน เอ้ย ไม่เห็นเอ้ยเป็นเม็ด
อ่ะหยิบออกมาเถอะ เม็ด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 ไอ้นี่เม็ด
เออมันก็คือมันม่วงอ่ะ มันคือมันม่วงแบบ ปั้นเป็นก้อนเอ้ยติดฟันแล้ว
ขอชิม หนึ่งผงผงหนึ่งเม็ด อ่ะ
อร่อยดีนะ ผัดก่อน อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ตอนแรกคิดว่าจะแบบแค่เรียกออกมาถ่ายรูปแบบเล็กๆ สรุปมีกล้องมีเก้าอี้เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ อันนี้คือครูของเราเอง เออ อันนั้นก็มีกล้อง อันนี้ก็มีกล้องตอนนี้เราเลิกเรียนแล้วเอ๊ะกำลังเอาจักรยานตรงนี้ตรงนั้นก็จะมีคนแก่ผู้สูงอายุมาเต้นรำกันน่ารักมากคนคือตอนนี้เราถึงบ้านแล้วและเราได้สิ่งนี้มา นี่อันนี้ข้างในนี่หนึ่งน่าจะเป็นผัก มีเส้นโอ้อันนี้น่าจะเป็นซุปที่ทำให้มันร้อนก็มีตะเกียบให้หนึ่งอัน นี่พอเททุกอย่างออกมามันก็จะประมาณนี้ นี่เราใส่น้ำเข้าไปในนั้นแล้วมันกำลังเดือด ฟังเสียงฟังเสียง นี่พอเปิดออกมาแล้วมันก็ประมาณนี้ อุ๊ย พลาสติกขอชิมมันอันนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนจะไม่สุก ถ้าไม่มีอะไรกินจริงๆก็กินอันนี้ก็โอเค แต่ถ้ามีอย่างอื่นก็ไปกินอย่างอื่นเถอะ พอแล้วสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีวันที่3เรากำลังจะไปเรียน ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 นแต่ว่าคลาสเริ่ม 9 โมง เราเพิ่งออกจากบ้าน เย้ตอนนี้เราถึงตึกแล้ว เราจะมารีวิวห้องน้ำอีกชั้นหนึ่งก็มันก็ตรงนี้มันจะมีเยอะกว่าชั้น7นี่ แต่เราไม่อยากเปิดทุกห้อง อันนี้ห้องที่1แชวบเดี๋ยวโดนบอม ห้องที่2พอแล้วประมาณนี้แหละ
Principle and the coordinative principle. So let's talk about the up and downward combined.
พักเที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน เย้นี่เรามากินมี่เฉยอีกแล้ว对啊เมนู อะไรไม่รู้นี่ อันนี้เหมือนชาไทยมาก แต่มันคือกาแฟ
พูดผิดหลายรอบแล้ว
จริงคิดว่าเป็นชาไทยก็แอบดีใจมาตลอด ไม่เอาไม่เอา
นี่
ไอติม
The one axis. For example, the integral of x multiplied with cosine x.
ให้เราเดินมาประตูใต้มาอีกทางหนึ่ง นี่คือร้านขนม สีส้ม ตอนนี้เวลา1 ทุ่ม เรามีคลาสถึง 3 ทุ่มแล้วเราเรียนวันนี้เราเรียน ตั้งแต่9 โมง อะไรเนี่ย
โชว์
ว้าว ไปกันต่อ อายา ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่ม เราเพิ่งได้ เดินกลับบ้าน ไม่ใช่ เพิ่งเลิกเรียน เฮ้ย อะไร
แล้วเราก็อยู่กันที่วัดไตรมิตร
เป้งเป้ง ใครเคาะระฆังนี้ จะ
ผีเมน
เฮ้ย พูดอะไรเนี่ย เป็นบรรยากาศตอน กลางคืนเวลา3 ทุ่ม อากาศประมาณ 20 องศา เหงาเหงา เหงาเหงาๆไปเลย เราจะเดินไปประตูกันเอ้ย ตอนนี้เราถึงบ้านแล้ว เย้ vlog จบแค่นี้แหละ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้เรียนแล้ว บ๊ายบาย